กินง่ายถ่ายสะดวก
กินแล้วตายคายแล้วรอด
กินวันนี้ขี้วันไหน
สวัสดีครับพี่ปื้ม
สวัสดีครับไม่ค่อยสดชื่นเลยช่วงนี้
ว่าไงวันนี้ให้ทำอะไรอีก
สวัสดีพี่ฟิว
ดีครับ
ผมอะรู้สึกว่าช่วงนี้พี่ป่วยบ่อยมากเลยสุขภาพไม่ค่อยดี
ใช่ เป็นไข้ที่ชน
ต้องกินอะไรที่แบบสุขภาพดีผมเตรียมเครื่องดื่มสุขภาพมาให้พี่แบบเยอะมากเลยปกติเป็นคนกินมะเขือเทศไหมพี่
ปกติเหรอไม่ ถ้าให้เลือกได้ไม่กิน
มะเขือเทศเป็นเหี้ยที่กูไม่แดกเลยในชีวิตกูไม่กินเลยแม้แต่มันอยู่ในข้าวผัดไข่เจียวกูจะเอาออกนะ
ไม่กินมาหลายปีแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยหมดแก้วแล้วพี่หมดแก้ว
เจ็ดแม่อ้วกเนี่ยมึงหาถุงมาเลยนะไอ้สัส
แก้ว
ที่แค่กลิ่นก็จะอ้วกพูดตรงพูดตรงนะ
เหมือนเลือด สีมันก็ตะโกนพี่ต้องกิน
Fuck Cheers
เทเยอะไปวะ
ปื้มรักมะเขือเทศครับ
อึกใหญ่ๆ
โอ้ยไม่ไหวอะ
โอ้ดูดิผิวดีเลยอ่ะ มันเป็นไงอ่ะ
รสชาติแบบนี้
มันเป็นไงอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้เยอะนะ
กินมะเขือสดๆพี่ว่ารสชาติมันดีกว่านี้เว้ย กินกับข้าวปะข้าวผัดเนี่ย
อ๋อมันอาจจะปรุง
ว่าเอาอันเนี้ยไปราดกับข้าวแล้วพี่ก็กินได้นะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามะเขือเทศในข้าวผัดที่มันปรุงมาแล้วหรือในส้มตำที่มันมีรสชาติเผ็ดๆกลบเกลื่อน
คุณแก้วไม่ไหวเหรอ
คือมัน กลิ่นมันติดในจมูกอยู่เลยตอนนี้พูดจริงนะ
เดี๋ยวผมมีตัวช่วยให้กินได้ง่ายขึ้นแต่อย่าเทเยอะนะ
ขอชิมไอ้น้ำนี้ก่อนได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้
ผมก็ไม่เคยกินกัน
อันนี้ก็เหมือนน้ำกระเจี๊ยบเก๊กฮงเก๊กฮวย
บอกสรรพคุณก่อนพี่ใบแปะก๊วยกับหล่อฮังกล้วยช่วยบำรุงสมองพี่เป็นสมุนไพรจีนพี่อร่อย
มือเหนียวแย่ดิ
ทำไมอ่ะ
แปะกล้วย
กูไม่ได้ช่วยเพราะรู้สึกกูเหมือนเอาน้ำเปล่ามาเท กลิ่นก็ยังความเป็นความเหี้ยเหมือนเดิม
อู้กินเหมือนแบบมันสำปะหลัง <laughs> กินว่ามันเทศได้มันเผือกได้ดินอ่ะ
ไม่ช่วย
ไม่ไหวเหรอ
จะไม่ได้ช่วยเลย
อร่อย
อร่อย ไม่บอกแล้วไม่ได้ช่วยไอ้เหี้ย ไม่ได้ช่วยมึงเอาคนเกลียดมะเขือเทศมากินมะเขือเทศมึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตัวช่วยใหม่ อาบล้างแก้ว มีอีกมีอีกมีอีกเยอะ
โอ้ฟัก
ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีเลย
ไม่ดีขึ้นเหรอ
โอ้โห
แย่ลง
แย่ลงว่ะพี่ว่า นี่ห้องน้ำมีพออยู่เนาะ เนี่ยมีพอใช่ไหม มาแล้วเนี่ยโอ้
ต่อไปสิ่งที่พี่ชอบเลยพี่ลิปตัน
อ่าแต่ที่พี่ชอบ
ยังมีอีกเหรอโอ้ยเอา ให้สุดเอาขี้แตกไปเลย
ยังไงก็ไม่ได้
ชามะนาวมีวิตามินซีสูงมากพี่ทำให้ไม่เป็นหวัดบวกกับมะเขือเทศดีสุขภาพอีกแล้วพี่
โอ้ยเฮีย
อ่า
ยังมีกลิ่นมะเขืออยู่นะแต่อาจจะแบบจากที่สัมผัสคือบางลง
เฮ้ย
กลิ่นดีอยู่
กลิ่นดีชามะนาว
ได้เหรอ
ดีขึ้น แต่ยังมีมะเขืออยู่
เฮ้ยนิ่ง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 อยู่นิ่งอยู่ อ่า
เป็นยังไงอาการเป็นยังไง
เหมือนกูเมามะเขือเทศตอนเนี้ย รสชาติดีกว่าไม่ไปกล้วยอ่ะกินง่ายที่ง่ายกว่าน้ำมะเขือเทศเปล่า
พี่คิดว่าอะไรจะแย่ที่สุด
แย่สุดคือมะเขือเปล่าอยู่แล้ว
มี
ใช่ไหมผมมี
เอาเยอะเอาเยอะ
ไม่หมดเอาไม่ต้องเติมอีกเหรอ
ไม่หมด เลยสองอันเลย
มีสองอัน น้ำดำน้ำดำพี่
น้ำดำตาเสือดาว <laughs> อันนี้มีความเป็นไปได้อยู่เพราะว่าหวาน
น้ำดำน้ำดำ
น้ำดำ
ตาเสือดาว
โอ
อ๋อ้ แหมโอ้ยแต่มันแยกชั้นเลยนะพี่
คนเหรอ
เขย่าเลยพี่เขย่า
อ๋อ
ไม่อยากไม่อยาก ตลกตลกตลก
ชอบชอบ
แต่นี่กินง่ายกินง่าย
กินง่ายถ่ายสะดวก
กินแล้วตายคายแล้วรอด
กินวันนี้ขี้วันไหน
อร่อย ยังไม่กินเลย
เห็นไหมกินง่ายกินง่ายสุดแล้ว ใช่ไหม
อ่า
Disconnected จากเซิร์ฟเวอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
ชามะนาวกินง่ายกว่า
ดีที่สุดแล้วในบรรดา3อย่าง
อุ้ยไม่เหลืออีกเหรอโอ้โห เราแก้วเป็กมาก็พอแล้วมั้งกูว่าแก้วมึงใหญ่ไปไอ้เหี้ย
แก้วนี้พี่เป็นน้ำมะเขือเทศกับน้ำส้มพี่
ก็จอกวะตาม หนองในท้องอ่ะมึง
เอ้ย
ผมว่าโค้ก
อ๋อ
ดีนะ
ดีไหม
ดีตรงที่แบบว่ามันมีเนื้อส้ม
เนื้อส้มหรือเนื้อมะเขืออะไรนี้
เออว่ะ
เนื้อมะเขือหรือเปล่า
เนื้อมะเขือ
มันมีแบบว่าความส้มอ่ะความฉ่ำอ่ะ
อ๋อ
กินไปแบบเรื่อยแบบสดชื่นแบบชุ่มคอแต่ว่าแต่ยังไงชามะนาวก็ยังดีกว่า
เอาดีกว่า
เฮ้ยเชี่ยปวดท้องเลยว่ะ พูดจริง
บีไทเก้นความเป็นไปได้ในการช่วยเหลือของมันผมคิดว่าคะแนนตอนนี้ยังเป็นโค้กอยู่นะโอ้โหดูสีดิ
อันต่อไปพี่เปรี้ยวนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวและน้ำมะเขือเทศ
นมเปรี้ยว มะเขือเทศ
ง่ายหมดเลย
เฮ้ยต้องหมดแล้วต้องหมดแล้ว
พอรับได้ครับพอรับได้ไง ที่หนึ่ง
อันนี้กินง่าย
อ่า
และแทบจะไม่มีรสชาติมะเขือเทศเลยอ่ะเหมือนกับว่า
จริงเหรอ
ใช่
มัน
กบหมดเลยใช่ไหม
ตรงเปรี้ยวมันกลบไปเลยอ่ะ
หมดเลยสุดท้ายคือทุกอย่างรวมกันมันจะแบบว่าเป็นยังไงอยากให้รีวิว
ไม่
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
อาจจะไปเลย
กูรู้ไอ้ปื้มมันกินนิดเดียวใช่ไหมมันเล่นกูใช่ป่ะมันแกล้งกูใช่ไหม
โอ้ย ไม่
กินแค่นี้แหละกูรู้เลย
มันเยอะ
โอ้พรุ่งนี้ตื่นพรุ่งนี้ตื่นมาเปล่งที่ตื่นมาเปล่งปลั่ง
พี่ลองจับตูดเปียกเปล่า
ออร่าออร่าเปล่งปลั่งเพื่อคุณผู้ชมทุกคน
หมดแก้วเพื่อติดหลอด
เฮ้ยไม่ใช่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 เพื่อกินเพื่อคุณผู้ชมไม่ใช่จะมาหมดแก้ว
ขออีก50ไลค์ครั้งหน้ากินเต็มแก้วเลยพี่ฟิวบอก
เออ50เฮ้ย 50เลยเหรอ
50ไลค์ไง
50แชร์ไป
อ่าได้
50แชร์กินเต็มแก้วเต็มแก้วนี่ยังได้อะ
อ่า
กลิ่นไม่มีนะกลิ่นผสมหมดไม่มีเลย
จมูกตายแล้วตอนนี้
ไม่มี
จมูกมันตายแล้ว ก็เดือด
มันแย่มากเลยเหรอ แย่หรือกินง่ายขึ้น
มันดีกว่ากินมะเขือเทศเปล่าๆ
แล้วมันกินเข้าไป
เออดีกว่ามะเขือเทศเปล่านี่มันยังดีกว่ามะเขือเทศเปล่าๆแต่ไม่กินดีกว่า
ให้ดมกลิ่นกันดูกลิ่นกัน
ไปลุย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 
ไปลุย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 ครึ่งแก้วฮึบ
เข้าใจกูยัง
เข้าใจ
แหมหัวเราะกูสนุกสนานเลย
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยหมดแก้วเลยหมดแก้วเลยหมดแก้วเลย
กินได้อะมันก็กินได้นะ
นั่นก็หน่อย
ตอนแรกมันจะงงๆเว้ย เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้
เฮ้ยเดี๋ยวขอดมก่อน
ใส่โค้กไปช่วย
กลิ่นไหนกลิ่นแย่มากกลิ่นไม่ได้เลยอ่ะกลิ่นไม่ได้เลยพี่ แย่อยู่แย่เลยแหละ ไม่ได้แค่แย่อยู่เฮ้ยแต่ว่าผมได้นะเดี๋ยวว่า รสชาติที่เข้าไปตอนแรกมันโอเคอะแต่พอมันอยู่ข้างในแล้วแบบสักพักหนึ่งอะมันแย่มากเลยอะ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเฮียลืมกดท้าย
อันนี้จริงๆไหมเนี่ย
เออจริง
จริง
เหมือนเอาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
ใช่
ขอดมกลิ่นก่อนนะครับ ยิ่งดมยิ่งแย่
พอ
อร่อยเหรอ
รสชาติไม่เคยลืมอย่าหาทำนะครับทางบ้าน
มึงไงหาทำ มึงไงหาทำ
มึงคิดเองไอ้เหี้ย
เออมึงเป็นคนคิดเองอ่ะ
ไม่คิดเองไม่คิดว่าจะโดนเองไงน้ำตาไหลเลยดูดิน้ำตาไหลเลยอะผมว่าแม่งแย่กว่าเฉยๆอีกอะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ติดรอหน่อยนะครับถ้ากดถึง50แชร์นะครับเดี๋ยวพี่ฟิวกินเต็มแก้วครับ
กูพูดเหรอวะตอนไหนวะ
พี่พูดไง
เออยังมันเมาน้ำ
<laughs> ก็อย่าลืมนะครับทั้ง
เออ
Facebook ทั้ง YouTube นะครับเข้าไปกดไลค์กดตามกดแชร์ให้หน่อยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับใครอยากให้พวกเรานะครับกินน้ำอะไรหรือผสมอะไรหรือกินอะไรแปลกๆอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
พักก่อน
ก็ จบติดหล่อขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Slot 11 เว็บไซต์เกมออนไลน์ เล่นง่ายได้จริง สนใจแอดเลยที่ @slot11 อย่าลืมมีแอดด้วยนะ